ทุกครั้งที่วาดรูปจะไม่ได้รู้สึกว่าเราวาดตามสเก็ตที่เราวาด ตอนเด็กๆเราอาจจะสเก็ตทุกอย่างไว้เรียบร้อย แล้วก็ follow sketch นั้น แต่ทุกวันนี้ที่วาดรูปมันเหมือนกับการเขียนไดอารี่ universe ของยูนยูนรู้สึกว่ายูนเนี่ยเทียบว่าเป็นกล่องแพนโดราละกัน เปิดออกมายังไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง พอเราทำงานแล้วพอเราคุยกับตัวเองมากขึ้นเรารู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วตัวในตัวเราเนี่ยมันมีอีกหลายมุมที่มันซ่อนอยู่ที่บางทีเราไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้มันคืออะไร ถ้าเกิดเทียบกับกลิ่นเมื่อกี้ <laughs> ของ PAÑPURI กับจิมทอมสันยูก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่มันมีความ complex บางอย่างที่มันไม่ได้ใช้กลิ่นกลิ่นเดียว มันมีความผสมของหลายๆมิติ ซึ่งมันทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันเหมือนเหมือนห้องที่ไม่ใช่โล่งและห้องที่ว่างจนเรารู้สึกว่าเราเกรงไปหมดแล้วไม่ปลอดภัย เหมือนอยู่บ้าน อือหือ